โดราเอมอนตอนหลอดไฟฉายชีวประวัติ
ฤดูใบไม้ร่วงแห่งการอ่าน พวกเธอชอบอ่านหนังสือกันไหม โนบิช่วงนี้เธออ่านหนังสืออะไรอยู่บ้างล่ะ
ครับ มีหน้ากากสิงโตคุณหมอบัสวาแดนเจลซีซ่า
โอ้โห
นั่นมันการ์ตูนล้วนๆเลยนี่
ไม่มีหนังสือเรียนเลยเฮ้ยเครียด
ครูเลยสั่งให้ฉันอ่านหนังสือ แล้วเขียนสิ่งที่ได้จากการอ่านไปส่งไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะเนี่ย
ครูเขาก็มีเหตุผลไม่ใช่เหรอ การอ่านหนังสือได้เป็นเรื่องที่ดีมากนะพ่อแม่อุตส่าห์ซื้อให้อะแต่นายไม่อ่านเลยเหรอ โอ้โหยเอาอ่านตะ
แต่ว่านะแค่ถือหนังสือแบบนี้ไว้ก็รู้สึกชีวิตหดหู่แล้วพอการหนังสือออกปุ๊บในหัวฉันก็มึนตึบ แล้วพออ่านไปสองสามแถวตาก็จะลายอ่ะเอ้
อ่ะ
ย
คลอกเลยอ่านได้ไม่ถึงหน้าก็หลับคลอกแล้ว
ตามที่ว่าไปแล้วเนี่ยก็ช่วยฉันทีสิ
ช่วยไม่ได้นะ <laughs> หลอดไฟฉายตำนาน ขอยืมหนังสือแป๊บนึงอ่ะ
อ้าว
โอเคได้แล้วล่ะนายลองอ่านดูสิ
เย้ย
Hello
ใครเนี่ย
ฉันคือไอแซคนิวตันยังไงล่ะ
ฮะ
หลอดไฟเนี่ยจะทำให้พูดคุยกับตัวจริงได้เลย
เหรอ
ที่แม้แต่คนที่ไม่ชอบอ่านหนังสืออย่างนายนะก็น่าจะเขียนรายงานอ่านได้แน่นอน
ฮ่า
ถามเขาดูทุกอย่างเอาถามเลย
<coughs> คุณลุงทำอะไรมาบ้างเหรอครับ
เรื่องนั้นเกิดขึ้นราวกับพรหมลิขิตไม่มีผิดเลย แม่ตอนฉันนั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วจู่ๆก็บังเอิญมีแอปเปิลตกลงมา
หวังว่าคงเข้าใจความสนุกของหนังสือนะ
โดราเอมอนโนบิตะอยู่ไหมจ๊ะ แม่จะขอให้ช่วยกวาดใบไม้ในสวนสักหน่อยอะจ๊ะ
เดี๋ยวม่อนไปกวาดให้ก็ได้ครับ เอากวาดเอากวาด ปล่อยโนบิตะตั้งสมาธิกับหนังสือไปก่อนแล้วกัน เอา ฮะอ่านนิวตันแล้วขำหัวเราะขนาดนั้นเลยเหรอ นี่โนบิตะ เอาแล้วการบ้านเรา
ก็ทำเสร็จแล้วไง เนี่ยอ่ะ
ฮะ เออ เซอร์ไอแซคนิวตันคือตาลุงผู้ชื่นชอบแอปเปิล อ้าว แค่นี้นะ
ก็คุณลุงคนนั้นพูดถึงแต่แอปเปิลไม่หยุดเลยนี่นะ
นี่ฟังนะนิวตันน่ะบังเอิญเห็นผลแอปเปิลหล่นจากต้น เขาจะได้คิดค้นพบว่าสิ่งต่างๆล้วนต้องเจอแรงดึง้ดูดเป็นบุคคลสำคัญ
โอ
อ๋อเหรออ๋องั้นก็เขียนเพิ่มดิ
มาก
เป็นบุคคลสำคัญ สมบูรณ์แบบเลยละ
เอาไปเขียนมาใหม่
อ่ะ
อ่านหนังสือเล่มอื่นบ้างนะ มาดามคูลี่ก่อนแล้วกันเอา
มาดามแกงกะหรี่เนี่ยเหรอ
ปะเจ็ดเอ๋ย เอาเล่มนี้ก็แล้วกันเอา
ว้า ว
เอดิสันราชานักประดิษฐ์
ทำไมต้องถือหลอดไฟเอาไว้ด้วยล่ะ
เพราะว่าฉันประดิษฐ์มันขึ้นมายังไงล่ะ
โนบิตะจ้า
หืม
ไฟในห้องน้ำมันหลอดขาดนะไปซื้อให้แม่ทีสิ
อือหือ
หลอดไฟเหรอ
หืม
โอ้
อืม
ได้จังหวะพอดี ถ้าประดิษฐ์ได้แค่เปลี่ยนก็คงง่ายเนอะ
อืม อืม
เจ๊เอ้ยเสียมารยาทต่อเอดิสันนะ เอาเล่มอื่นก็แล้วกัน แต่ว่าหลอดไฟนี่นะใช้ได้แต่กับหนังสือชีวประวัติเนี่ย
งั้นเดี๋ยวฉันไปยืมหนังสือตามบ้านเพื่อนมาก็แล้วกันนะ ไปนะเดี๋ยวมา
เอาตั้งใจทำการบ้านด้วยนะ
เฮ้ยเขียนความรู้สึกจากการอ่านนี่มันยังไงกันวะ
ก็แค่อ่านแล้วก็เขียนความรู้สึกไปไงเล่า
อย่างอ่านแล้วเหนื่อยจังปวดตาจังเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ใช่ความรู้สึกแบบนั้นแต่เป็นเนื้อหาที่อ่านเอ๊ะ
ฮะ
โนบิตะ
อ้าวจะแอนซันเฮโอ ฉันกะจะมายืมหนังสือของชิซุกะแต่ว่าเจ้าตัวเขาไม่อยู่อ่ะ
ถึงนายยืมไปนายก็ไม่อ่านหรอก
นี
<laughs>
่
ไม่ต้องห่วงฉันไม่แค่อ่านแต่ฟัง
เฮ้
ฮะ โอ้ย
ถ้าใช้มันถึงไม่อ่านก็รู้เรื่องได้
เฮ้ยเจ๋งดีนี่ฮะ
งั้นเอาเล่มนี้กันแล้วกันนะ
อะเรื่องของใครอ่ะ
นักวาดอัจฉริยะปิกัสโซ
นักวาดเหรอ
นักวาดเหรอ รูปบนปกนี่มันห่วยจังเลย
นั่นน่ะดิ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ฮ่าฮ่าคุณครูจะต้องตกใจแน่เลยช่วยเล่าอย่างละเอียดทีนะครับคุณปิกัสโซ
งั้นเริ่มจากแนะนำตัวก่อนนะ
อ้าวไม่ใช่ปิกัสโซหรอกเหรอ
หมายถึงชื่อเต็ม
อ๋อครับ
อาโบดิเอโก
ดีเอโก
โฮเซ่ฟรานซิสโกเดปาลาฮวน นิโปซูเซโนมาริอาเดโรสเรเมดิโอส
เออพระระ จะมันโอ้ยแค่ชื่อก็ห้าบรรทัดแล้วโอ้ชื่ออะไรจะยาวปานนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮิสปินฮิสปินาโน เดรา ซันติซิมา
โอ้ย
วินดันรัตมุยอี
โอ้โอ้โอ้โหฮะโอ้ย
ปิกัสโซ
ไม่ไหว แค่ชื่อก็ห้าบรรทัดแล้ว
ชื่อยาวก็ดีแป๊บๆเต็มเลยแล้วก็ไม่ต้องเขียนต่อ
อืม
ไม่เอาดีกว่า ลองเล่มนี้ดีกว่านโปเลียนวีรบุรุษแห่งฝรั่งเศส
คนดังงั้นเหรอ
ก็ใช่อะสิเคยได้ยินประโยคนี้ไหมล่ะ ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ในพจนานุกรมของฉันนี่
ฮะ
โอ้
เนาะเห็นไหมนี่
ก็นะ
แปลว่าทำได้ทุกอย่างงั้นเหรอ
แปลว่ากินถั่วทั้งลูกตาก็ได้งั้นเหรอเนี่ย
เอ๋
ใช้สะดือต้มน้ำได้ด้วยงั้นเหรอ
ฮะ สะดือนะไม่ใช่หม้อต้ม
ไหนว่าทำได้หมดเลยไงเรายัดกำปั้นใส่ปากได้ใช่เปล่าฮะ
เหรอ
นโปเลียน
ทำไม่ได้เยอะแยะไป ขอฉันเลือกบ้างดีกว่า
อ๋อบีโธเฟนเหรอ
บินโตเส้นขายของกินเหรอ
บีโธเฟนนักแต่งเพลงผู้ยิ่งใหญ่ไงเล่า
เฮ้ยฉันรู้จักอยู่เหมือนกันนะเพลงดังของเขาชื่อเด็ดนะร้านนี้จำได้
เดซินี่วนเวียนกับของกินอยู่ได้
คุณอาครับ ขอฟังเพลงที่ชื่อเด็ดนะร้านนี้หน่อยสิครับ
เห็นไหมเล่าไม่เหมือนเพลงของกินสักหน่อย
ไม่นะฉันฟังแล้วยังนึกถึงของกินอร่อยๆอยู่เลยอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวรอให้ฟัง
เอ๊ะ
白飯梅干し唐揚げたくあん卵焼き昆布紅鮭ウインナーたまにふりかけたまにゆで卵たまにスネ夫のステーキ白飯。
หนังสือบ้านสุนีออกนี่มันไม่ไหวเลยจริงๆฮะ
ยิงดิ บ้านเดเคซุงิน่าจะมีหนังสือเยอะไปยืมกันดีกว่า
มันก็จริงอะนะ
เอางั้นละกันนะ
หวัดดี
พวกโนบิตะก็มายืมหนังสือเหมือนกันเหรอ
ชิซุกะเอามาที่นี่เองเหรอ
เด็กคิซุมิอ่านหนังสือเยอะมากเลย
โอ้
เลยขอให้ช่วยเลือกให้ด้วยจ้ะ
โอ้ยหนังสือเต็มเลยอ่ะ
โกดะน่าจะลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะมิยาโมโตะมุซาชิเขาสู้ไม่เคยแพ้เลยสักครั้งเป็นยอดนักดาบละ
โอ้ยฉันชอบผู้ชายเก่งๆมากเลยล่ะไหนดูดิ
นี่มีหนังสือแนวนั้นให้ฉันบ้างไหมล่ะ
ยอดแม่ทัพแห่งสามก๊กกวนอูเป็นไง กวนอูสู้กับทหารนับหมื่นได้ด้วยตัวคนเดียวถือเป็นตำนานเลย
กวนอูกับมุซาชินี่ใครเก่งกว่ากันนะ
อยู่กันคนละยุคคนละประเทศเลยบอกยาก
อ้าวงั้นเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
นี่ยืมหูแป๊บนึงดิ
ฮะ
เอ๊ะ
ไงล่ะ
เฮ้ยน่าสนุกนี่
เข้าท่าดีนี่
นี่มีหนังสือเกี่ยวกับคนเก่งๆอีกไหมอะ
ขอยืมทั้งหมดเลยนะ
ก็ได้แหละจะทำอะไรเหรอ
ฮะขอยืมหลอดไฟฉายตำนานเยอะๆเหรอ
พอดีนึกวิธีเขียนความรู้สึกจากการอ่านเจ๋งๆออกน่ะ
ไม่เคยเข้าใจเท่าไหร่เลยแฮะใช้กระจกก๊อปปี้กันแล้วกันอ่ะ อ่ะเอาไป
ขอบใจนะ
เป็นห่วงแฮะ ตามไปดูดีกว่าแฮะ
น่าสนุก
อยากรู้จังว่าใครเก่งกว่า
ฉันอ่านหนังสือมาด้วยนะ
เอาละเริ่มกันได้เลยมา
เอาเรามาดูกันว่าใครจะเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์มุมน้ำเงินนักดาบมิยาโมโตะมุซาชิ
โอเคพร้อม
เท่เลยยอด
เขาคือผู้ใช้ดาบคู่จากสมัยเอโดะตอนต้น เก่งกาจขนาดขี้แมลงวันที่บินอยู่ได้
เฮ้ยนั่นน่ะสิ
เอาเลยนะมุสเช
เล่นอะไรกันเนี่ย
ส่วนมุมแดง ยอดแม่ทัพจากสามก๊กกวนอู
มาเลย
เขามาจากจีนในช่วงราชวงศ์ฮั่น อาวุธคู่ใจก็คือง้าวมังกรเขียวเสี้ยวจันทร์เป็นคนมีคุณธรรมสูงส่ง
อย่าบอกนะ
ต่อสู้กันได้เลย
เอาไปไหนไปแค่แล้วกัน
อย่าเออ
แบบนี้ได้เรื่องดีๆ ไปเขียนส่งครูแน่ๆเลยอ่ะ
อย่ายอมแพ้ล่ะทั้งคู่
เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย
หลอดไฟพิลึกจัง
มีสันดายุกิมุระด้วยอ่ะ
อ้าว
เข้าไปดูใกล้ๆดิเร็ว
โอ้ยเอ้ย
สนดายุกิมุระ
ดาวิลเลียม
คิตามาแล้ว
ใครฝ่าฝืนกฎหมายฉันไม่ปล่อยเอาไว้แน่คอยดูสิ
แย่แล้วไง
อาหน้าเข้ามาเลยมาสู้กันถ้าไม่กลัวแล้วมาเลย
อุ้ยดูเก่งๆกันทุกคนเลย
จะได้เป็นแชมเปี้ยน
เฮ้ยมาสู้กันเลย Impossible
เฮ้ยเหลือเธอใหญ่แล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย
คุณครู บุคคลในตำนานกำลังสู้กันอยู่นะครับ
หนังสือเนี่ยมันสนุกจังเลยเนาะ
พวกเด็กบ้าเอ้ยหนังสือเขามีเอาไว้อ่านเฮ้ยจ้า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 จ้าจ้า